สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะ วันนี้นะครับเราจะมาอัด Random นะครับ EP ที่ 142 นะครับ มาดูกันว่า Random ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครของคุณหรือเปล่านะครับนะมาดูกันว่าเป็น Random ของคุณไหมนะครับ การอ่าน Random ของช่องผมเนี่ยจะเป็นการเลือกไพ่มาสำรับหนึ่งนะครับตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนคู่หนึ่งคุณหรือเขานะครับ เหตุการณ์นี้ตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานรวมๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อาจถ้ามันตรงเนี่ยอาจจะตรงบางจุดนะครับ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณและฟังปณิธานไปนะครับอ่ะ ขอเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับแรนดอมที่142ครับ ตัวหนังสือนะครับจะมีตัว J ตัว B ตัว M X C D ครับ A Y W K U โอเค ตัวหนังสือนะครับที่เห็นนะจะมี J B M X C D A Y W K แล้วก็ U นะครับตัวหนังสือเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นชื่อจริงพยางค์แรก ชื่อเล่นพยางค์แรก นามสกุลพยางค์แรกระหว่างคุณกับเขานะครับ ขออนุญาตดูตัวเลขนะ22 33 44 23 27เลขเบิ้ลเยอะมากนะครับ56 45 14 19 2 1 38 25 47 9หรือ6นะครับ 20 42 8 54 และ 5 นะครับ โอเค ทวนตัวเลขนะ ตัวเลขจะมี 8 47 54 6 หรือ 9 22 33 44 23 27 56 45 14 19 2 1 38 42 25 25 นะครับ ตัวเลขเหล่านี้อาจจะเป็นวันเลิกกันวันคบกันนะครับ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายทะเบียนรถนะ เลขที่ห้อง เลขที่อยู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ ระหว่างคุณกับเขาลองดูว่ามีทรายอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาไหมนะครับ บนสัญลักษณ์เหล่านี้นะ วันนี้ใช้ไพ่มอร์แกนนะครับในการเช็คพลังงานในการเล่าเรื่องราวของแรนดอม142 ในวันนี้นะครับ โอเค เราขอเช็คพลังงานนะครับ 5 ใบก่อนว่าวันนี้แรนดอมนะครับที่ 142 5 ใบนี้จะเป็น intro ของเรื่อง หรือพลังงานระหว่างคุณกับเขานะครับ โอ้ 5 ดาบ Nine of Swords The Hierophant The Star 7 ดาบ ใต้สำรับเป็น2ไม้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แรนดอมนี้ เป็นแรนดอมของ คนที่มีประเด็น คนที่มีประเด็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของความลับบางอย่าง 7 ดาบ มันจะมีคำขอโทษ จากคนที่เคยทำร้ายคุณ ไพ่ชัดมากเลย ไพ่สองไม้การสื่อสาร 5 ดาบ Nine of Swords การส่องการมอง The Hierophant The Star เป็นไพ่ของการเยียวยากับสิ่งอะไรที่มันผิดพลาดและมีความลับอยู่ นะครับ แรนดอมในวันนี้ intro ในวันนี้นะ เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่ง ที่ เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่อยากสื่อสารอยากขอโทษกับคนคนหนึ่งในบางสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต เป็นบางสิ่งที่มีความลับทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งบางอย่างเป็นความเหนื่อยในความสัมพันธ์ที่เกิดการทะเลาะกัน จากการที่คนคนหนึ่งเห็นแก่ตัวบางอย่าง มันจะมีคำขอโทษเปิดมาก็รู้เลยว่า intro ในวันนี้มันจะมีคำขอโทษจากคนที่เคยทำร้ายกัน โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนจัดวางให้มีการปลดล็อกและแก้ไขสิ่งนี้ด้วย The Hierophant กลางสำรับเลย ในกล้องไม่เห็นนะครับแต่ทางขวามือผมเนี่ย ผมมีพานองค์พระพิฆเนศที่ใช้ในการเปิดดวงอยู่ทางขวาเสมอ เพื่อเป็นการสื่อสารพลังงานเสมอนะครับดังนั้นในไพ่ชุดนี้กำลังจะบอกว่า วันนี้ จะเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งหักหลังกันและคนคนนั้นหรือใครที่เคยโดนหักหลังกำลังจะได้รับการขอโทษหรือคำขอโทษบางอย่างจากคนที่เคยทำร้ายคุณ มาดูต่อนะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่จะมีธาตุลมกุมเมถุนตุลพฤษภกุมนะครับแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลขจะมี2 7 17 5 5นะครับ อ่ะ ขออนุญาตนะ ขออ่านเรื่องราวในลำดับที่142ครับ โอเคมา ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งคุณ เพจออฟคัพฝั่งเขา โอ้โห โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเปิดมาก็ ดิ่งมาเลย ฟังนะ คนคนนี้ มีความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกคุณ มีบางสิ่งที่เขาไม่เปิดเผยให้คุณรู้ ว่าตัวเขาเองอ่ะ ยังต้องการคุณอยู่ ว่าตัวเขาเองอ่ะ ยังรู้สึกดีกับคุณ ยังอยากขอโอกาสคุณยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ The High Priestess ความรักที่ปกปิดเกี่ยวกับการต้องการที่อยากจะเริ่มต้นหรือขอโทษขอโอกาสบางอย่างในฝั่งคุณ แต่ในฝั่งของคุณคุณมองว่าคนคนนี้มีความลับกับคุณ คนคนนี้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆกับคุณ พลังงานสลับกันนะ เขามองแบบนี้คุณมองแบบนี้มาดูต่อ แล้วพอคุณเห็นว่าเขามีความสัมพันธ์ลับๆมีสิ่งที่เป็นความลับบางอย่างเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ลับๆบางอย่าง ตรงนั้น คุณเลยเลือกที่จะตัดออกมา Queen of Swords เลือกที่จะไม่มีเขาในชีวิตเพราะว่า Knight of Cups เพราะคุณรู้ว่าการที่คุณ nice กับเขาหรือดีกับเขาอะ ถ้าเขาเห็นคุณมีค่าจริงเขาจะไม่ทำเหตุการณ์นี้ ถ้าเขาเห็นคุณมีค่าจริงเขาอาจจะไม่ต้องไปเริ่มรับหรือมีความลับบางอย่างกับคุณแสดงว่าเขาเห็นคุณไม่มีค่าคุณก็เลยเลือกที่จะตัดออกมา คุณได้ไพ่หน้ากล่อง Queen of Swords นะครับ คุณรักแหละแต่คุณตัดเพราะว่าคุณ ไม่เห็นถึงความพยายามไม่เห็นว่าเขาเนี่ย จะรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาคุณเลยตัด แต่คุณก็รอเห็นไหม คุณตัดแต่คุณก็รอยังมีความหวังในความสัมพันธ์อยู่ นั่นไงสองไม้ขึ้นในฝั่งเขาจริงๆด้วย แล้วพอคุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์ในฝั่งเขาอะเขาไม่ได้อยากไนท์นะเขาไม่ได้อยากจะสื่อสารหรืออยากพูดความรู้สึกดีๆอะไรกับคุณนะ แต่สองไม้อะมันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากพูดมากๆทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาไม่ได้อยากพูดนะครับ Knight of Cups ไม่อยากแสดงความรู้สึกแต่เมื่อเขามองคุณเมื่อเขามองมาที่คุณผ่านโซเชียล แล้วเขาเห็นคุณมีความหวังมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ดูนะคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร จริงด้วย คุณมีความหวังมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณไม่ได้คิดว่าคนคนนี้สำคัญกับคุณ นะครับ คุณใช้ชีวิตของคุณเนี่ย Queen of Wands กับสี่ถ้วยเนี่ยโดยที่ปรารถนาบางอย่างที่ไม่ใช่เขาคุณหาความสำเร็จใหม่ๆคุณสนใจสิ่งอื่น นะครับแต่ตัวเขาเองเขามองมาที่คุณแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า ทำไมคุณถึงยอมไม่มีเขาได้ ทำไมคุณถึงยอมไม่มีเขาได้ทำไมยอมตัดพลังงานยอมไม่สนใจเขาได้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากจะรู้ในสิ่งที่เขามองคุณผ่านโซเชียลมันเลยทำให้เขารู้สึกอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรบางอย่างเพราะเขาเห็นคุณปกติ เขาเห็นคุณปกติ เห็นไหม9ถ้วยปกติมีความสุขมีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณมากขึ้น มีคนเข้าหาคุณเนี่ยหมายความว่าคุณเฟมัสมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นรูปร่างหน้าตาดีขึ้นถึงคุณจะมีดูอ้วนขึ้นหน่อยแต่คุณก็ยังดูน่ารักยังดูสวยอยู่สิ่งที่เขามองคุณยังดูหล่ออยู่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันทำให้เขารู้สึก King of Pentacles Reverse มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย ทำไมเขาถึงสูญเสียคนที่สวยหล่อมีเสน่ห์คนที่มีค่าอย่างคุณไปทำไมเขาถึงไม่เห็นค่าคุณในวันนั้นอะไรแบบนี้ครับไพ่ขึ้นอย่างนี้นะ Queen King of Pentacles เนี่ยเขาพยายามจะนิ่ง พยายามจะไม่สนใจคุณแต่เสน่ห์ในตัวคุณน่ะ ความสวยความหล่อทัศนคติความคิดบางอย่างของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาห้ามตัวเองไม่อยู่ ที่จะส่องที่จะมองที่จะจ้องคุณเพราะคุณมีเสน่ห์กับเขามาก แปดไม้แต่เขาสงสัย การที่คุณมีเสน่ห์มากๆเนี่ยทำไม คุณถึงไม่มีการแบบ แปดไม้ไม่มีการหวนคิดถึงไม่มีความสับสนเกิดขึ้นในชีวิตเลยเหรอทำไมคุณเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยทำไมคุณไม่สับสนคุณไม่ โวยวายหรือคุณไม่แบบอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกสงสัยแล้วพอเขาสงสัยแล้วคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือ action อะไรไปหาเขาอะเขาเลยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์หรือในเหตุการณ์นี้ในพลังงานนี้ เนี่ย คุณนะคิดว่าเขาจะไม่ติดต่ออีกแล้ว ไม่สนใจคุณแล้ว แล้วคุณก็ไม่พยายามสนใจเขาด้วยแต่ตัวเขาเองอะ The Tower เนี่ยเขาพยายามจะชัดเจนพยายามจะฝ่าฟันผ่าวิกฤตของการไม่พูดไม่คุยหรือสับสนตรงนี้ให้ได้มาดูต่อว่าเขาทำยังไงนะครับ The Tower เนี่ย King of Swords เขาพยายามสู้กับตัวเอง เขาพยายามจะสู้กับตัวเองนะ King of Swords เพราะจริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนอีโก้เยอะมาก เขาพยายามสู้กับตัวเองเพื่อที่ว่าเนี่ย5เหรียญอะ เพื่อที่ว่าจะกลับมา5เหรียญเนี่ยหมายความว่าจะกลับมาเยียวยาบาดแผลที่เขาทำกับคุณไว้ทั้งหมดอ่ะเขาสู้กับตัวเองอยู่ว่าเขาจะกลับมาได้ไหมเขาจะทำได้หรือเปล่า ถ้าเขากลับมาแล้วเขาเยียวยาบาดแผลของคุณได้หรือไม่อะไรแบบนี้ครับมาดูต่อนะ คุณได้ไพ่ Justice Reverse เขาได้ไพ่ The Strength เพราะการที่เขากลับมามันต้องเป็นการลดอีโก้ของเขาจากเขาที่เคยเป็นคนคุมเกมเป็นคนคุมความสัมพันธ์กลับกลายเป็นคุณต้องเป็นคนคุมเขาเขาจะทำได้ไหม เขาจะยอมให้คุณคุมเขาได้ไหม แต่คุณรู้สึกว่า injustice เนี่ย justice reward เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ถูกต้องไปแล้ว มันไม่ใช่ไปแล้ว แต่เขาอะ ยังอยากแบบ ยังต่อสู้กับตัวเองเพื่ออยากจะมีคุณอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า นะ แต่ไพ่ฝั่งคุณเนี่ย justice อะคุณรู้สึกว่า ตรงเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่มันจะดีจะใช่และไม่ถูกต้องและไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ใช่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมคุณไม่เชื่อว่าคนคนนี้เป็นความรักของคุณสองถ้วย reverse ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ destiny แล้วล่ะคุณกับเขาไม่ใช่พรหมลิขิตแล้วนี่คือความคิดของคุณ The Moon แต่เขาอะ ในบรรดาการพานพบหรือการมีใครก็แล้วแต่ของเขานะ มันไม่เคยมีใครเลยที่รู้สึกได้ดีเท่าคุณสองถ้วย กับ The Moon เพราะในวันที่เขาอยู่กับใครก็แล้วแต่หรือมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์เหล่านั้นเขาก็ยังนึกถึงคุณ นึกถึงวันที่เคยรักกันนึกถึงวันที่เคยมีความสุขร่วมกันยิ่งมีความรักยิ่งหาคนอื่นยิ่งรู้สึกถึงคุณ มันจะมีภาพ มันในความรู้สึกประมาณว่ามันจะมีภาพของคุณกับเขาในเวลาที่เขาอยู่กับคนอื่นทำให้เขารู้สึกไม่โอเคมากๆเพราะมันเป็นการที่เขาหลอกตัวเองบางอย่างเขารู้สึกสับสนรู้สึกเป็น The Moon อะ รู้สึกไม่ไหวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับยิ่งมีใครก็ยิ่งนึกถึงคุณ แต่คุณไม่เชื่อว่าคนคนนี้เป็น destiny และเป็นความรักของคุณแล้วไม่เชื่อว่าเป็นรักแท้ของคุณแล้วอะ Queen of Cup หนึ่งถ้วย เนี่ยแล้วพอเขารู้นะครับ แล้วพอเขาแบบเมนว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ได้ไปหาใครก็ไม่ได้อยู่กับคนอื่นแล้วนึกถึงคุณเขาก็เลยได้ Ace of Cup เลือกเริ่มต้นความสัมพันธ์เลือกที่จะมีคุณอีกครั้งเลือกที่จะยอมแบบเปิดเผยความรู้สึกว่าเขารักคุณหรืออยากต้องการคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับในอีกประมาณ1เดือน หรือ1อาทิตย์หรือ1ชั่วโมง คนคนนี้จะมีการทักมีการ action บางอย่างว่า ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป Queen of Cup เพราะว่าหนึ่งถ้วยในฝั่งเขาถ้วยในมือเขามันอยู่ที่คุณใจเขามันอยู่ที่คุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ให้ใจเขาแล้วอะ แต่เขาอยากเอาใจเขาที่เขามีความสมบูรณ์ที่เขามีคำขอโทษหรือโอกาสบางอย่างหรือ คำสารภาพผิดบางอย่าง ให้คุณได้รับรู้เพราะเขาไม่อยากสูญเสีย Queen of Cup คนที่เคยรักเขาที่สุดแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วอะไปจากเขา เห็นปะหกเหรียญขึ้นฝั่งคุณ เจ็ดดาบเขาจะเปิดเผยทุกอย่าง เจ็ดดาบ reverse เนี่ย เขาจะไม่ลังเลเปิดเผยทุกอย่างและขอโทษคุณจากใจจริงและขอโอกาสคุณจากความรู้สึกข้างใน และคุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เหมือนที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เห็นไหมหกเหรียญขึ้นฝั่งคุณ มันมีการเปิดเผยจากฝั่งเขาบางอย่างที่ให้อะไรบางอย่างให้ค่าคุณให้สิ่งที่คุณ ขาดมานานคุณขาดอะไร ดูดิ เขาจะให้ความรู้สึกทั้งหมดที่เขามี สิ่งที่เขามีทั้งหมดอะมาให้คุณคุณดูดิไพ่ขนลุกมากเลย King of Cup ขยายกันหนึ่งเหรียญอะแล้วมันคุณได้อะไรที่ยุติธรรมอยู่แล้วแล้วพอไพ่เปิดมาได้ Ace of Pentacles อีกอะ เขามีอะไรมา offer คุณมีสิ่งที่คุณชอบเขารู้ว่าคุณชอบอะไรบางอย่าง มีอะไรที่คุณชอบที่สุด เพื่อจะเป็นตัวแปรในการแลกเปลี่ยนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากขอโทษคุณอะ Queen of Cup อะคุณดูนะไพ่ Queen อยู่เนี่ย Queen of Cup อยู่เนี่ยแต่พอเขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่เนี่ย คุณแบบ ไปจากเขา2 step แล้วอะดูนะครับไพ่คู่มันขึ้นมาในระยะเวลาที่มันไม่ตรงกัน ตัวของเขาเอง King of Cup เนี่ยเขารู้สึกว่าใจเขาต้องการคุณแล้วก็อยากให้อะไรบางอย่างที่สำคัญในฝั่งเขากับคุณเพื่อจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ นะครับ Commitment 4ไม้ สิ่งหนึ่งที่เขาจะให้คุณคือ Commitment บ้านช่องหรือการลงหลักปักฐานหรือสิ่งสำคัญที่สามารถมั่นใจได้เลยว่าคนคนนี้มีแค่คุณแล้วสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับโดยที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ The Star Reverse คุณไม่คิดว่าคุณจะได้สิ่งนี้จากเขาซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ถ้าได้แล้วอ่ะมันจะเป็นการผูกมัดระหว่างคุณกับเขาและเป็นตัวจริงของกันและกันจริงๆสามไม้มันจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอย มันจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยแล้วคุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะทำได้ เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่ไพ่ขึ้นว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยสามไม้ โดยที่คนคนนี้คุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะสามารถฝ่าฟันหรือทำสิ่งนั้นได้ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงความไม่สมบูรณ์ในฝั่งคุณ สิ่งที่เขาทำบางอย่างสิ่งที่เขาให้คุณบางอย่างมันเป็นการ Temperance เนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการบางอย่างในสิ่งในพลังงานของเขาที่มันไม่สมบูรณ์บางอย่างเพื่อจะมีคุณเพื่อทำให้คุณสมบูรณ์กับเขา สี่เหรียญ ดูดิไพ่ Twin Flame ขึ้นน่ะเห็นปะเนี่ยเลข Twin Flame มันขึ้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วมาขึ้นชนกันอีกสี่เหรียญกับสี่ดาบ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่มีการแล้วนิ่งเงียบกันไปแบบนี้อีกแล้ว เขาอยากให้มีการพัฒนาบางอย่างเกิดขึ้น เขาไม่อยากจะรอคอยเพื่อให้คุณไกลห่างจากเขาไปอีกแล้วผมให้ชัดมาก เรื่องนี้จะต้องเกิดก่อนเดือนกรกฎาคม เรื่องนี้จะต้องเกิดก่อนเดือนกรกฎาคมเรารู้แค่นี้จากไพ่คู่นี้นะครับ เขาไม่อยากรอคอยอีกแล้ว และเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนตัดสินอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ นั่นไง The Lover สามดาบ เขาไม่อยากทุกข์ใจที่เขาไม่มีคุณอีกแล้วเขาไม่อยากเห็นคุณไปเริ่มต้นหรือไปมีใครอีกแล้วอะ เขาไม่อยากเห็นคุณมีใครนอกจากเขาอะเขาเจ็บปวดเวลาเห็นคุณมีใคร เห็นไหม10 ดาบ8ถ้วยเพราะการที่เขาเดินจากคุณ มันทำให้เขาเจ็บปวดและเขารู้ว่า เขาทำให้คุณเจ็บปวดในวันที่เขาเดินจากคุณด้วย โอ้ ฟังต่อไปนะ เดท 7ไม้ เขาจะพยายามจบความ toxic บางอย่าง <coughs> เพื่อจะขอโอกาสคุณจริงๆด้วยเห็นไหมกุหลาบสีขาวเห็นไหมครับ เดทมีการจบอะไรบางอย่างที่มีการเหน็ดเหนื่อยกันมาในความสัมพันธ์นี้เพื่อจะขอโอกาสในการเริ่มต้นกุหลาบสีขาว นะครับจบความ toxic เพื่อขอการเริ่มต้น เขาอยากจบความ toxic ในพลังงานนี้เพื่อขอการเริ่มต้นในฝั่งคุณ แล้วขอเปิดไพ่ที่เหลืออยู่นะ นี่เป็นครั้งแรกของแรนดอมที่เราจะเปิดไพ่ใบสุดท้าย ขอบทสรุปความสัมพันธ์หน่อยว่า เขาจะขอเริ่มต้นกับคุณจริงหรือไม่ เห็นไหมสองเหรียญการวนกลับมาการ balance จัดการ คนคนนี้อยากวนกลับมาเริ่มต้นขอโอกาสคุณจริงๆไพ่ยืนยันคำพูดเดิมนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู Romance Angel กันนะครับ New Love เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกภายในของเขาเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆ Free yourself ตอนนี้เขาพยายามจะปลดปล่อยพลังงานตัวเองพยายามจะทำตามความรู้สึกของตัวเอง พยายามไม่ control ความรู้สึกตัวเอง เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีตัวแปรอื่นมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขาตัวแปรหนึ่งที่สำคัญคืออีโก้ของเขาด้วยนะ อีโก้ของเขาความคิดของเขาบางอย่างหรือสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์แต่เขาพยายามจะปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ นะครับมาดูไพ่ Angel Answer กัน มีอะไรที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกได้อีกไหมครับขอดูหน่อย Up to you นะครับ เขาว่าทำตามความรู้สึกของเขาแล้วอะ เนี่ยเพราะว่าเขามีปณิธานบางอย่างมีสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจเขาที่อยากจะทำ คือการขอโอกาสคุณดูดิ ไพ่ชัดมากนะครับโอเคอ่ะ เปิดไพ่ Angel Therapy นะครับ เทวดารักษาอะไรกับความสัมพันธ์นี้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจัดการกับการเสพติดหรือความสัมพันธ์ที่มันติดติดขัดขัดตรงนี้ของคุณกับเขา ถึงเวลาแล้วที่จะละทิ้งพฤติกรรมที่ปิดกั้นคุณจากความปรารถนาของหัวใจ ของเขาและคุณ ขอให้เทวดาช่วยคุณได้รับการรักษานี้ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดากำลังจะจัดการในการที่ปลดล็อกบางอย่างให้เขากล้าทำบางอย่างให้คุณเปิดใจบางอย่าง ให้การติดติดขัดขัดของความสัมพันธ์นี้มันสิ้นสุดลง นะครับไพ่ใบนี้นะ อ่ะโอเค ขออนุญาตเปิดการข้อความนะครับ ขอการข้อความ3ใบกับแรนดอมที่142มีอะไรที่เป็นข้อความระหว่างคุณกับเขาที่เราจะสามารถเปิดสื่อสารออกมาได้บ้างครับขอดูหน่อย เป็นแฟนกันไหม ขอโทษที่ทำร้ายเธอ อยากให้เธอยกโทษนะ มันคือพลังงานของเขาจริงๆอะ ที่อยากกลับมาเป็นแฟนกับเธออีกครั้งหนึ่ง อยากขอโทษอยากให้ยกโทษไพ่ชัดมากนะครับไพ่ชัดจริงๆนะ โอเคขอเปิด Heart and Soul ให้อีกใบหนึ่งนะครับ คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับกำลังจะบอกว่าหัวใจเป็นที่นั่งแห่งอำนาจที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นเพียงแค่รักทุกคนที่เกี่ยวข้อง และทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาอย่างสง่างามในเวลาของมันเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าใจคุณต้องการสิ่งใดหรือคุณปรารถนาจะรักอะไร และถ้าใครยังเป็นผลต่อความรู้สึกยังรู้สึกรักใครอยู่ในใจ ให้คุณเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นมา กับตัวเองยอมรับกับตัวเองว่ายังรักอยู่ ยังมีความรู้สึกดีอยู่ก็โอเค ก็เปิดเผยด้านนั้นออกมา กับตัวเอง นะครับทูตสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเฝ้าดูคุณอยู่ ด้วยความอดทนความรักและความอุตสาหะที่ท่านมี ทุกอย่างจะออกมาดี คุณต้องรับคำแนะนำจากภูมิปัญญาของคุณ หรือความต้องการภายในจิตใจ คนของคุณที่เป็นกระจกสะท้อนของกันและกัน เขาก็จะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันจะรู้สึกอยากทำตามความรู้สึกภายในหรือความต้องการภายในของตัวคุณเองและตัวเขาเอง คุณเป็นกระจกของกันและกัน เมื่อคุณคิดอยากเปิดเผยความรู้สึกเขาก็อยากจะเปิดเผยความรู้สึกเช่นกัน มันเป็นกระจกของกันและกันคุณเป็นทวินเฟลมกัน นะครับ โอเค อ่ะตั้งคำถามในสิ่งที่คุณอยากจะรู้เอาไว้นะครับเราจะแกว่งแพนโดลัมให้ โอเคอ่ะ คำถามแรกนะครับ คำตอบคือ yes นะครับ ใช่นะ โอเค ต่อไปครับคำถามที่2นะครับ ตั้งไว้นะ คำตอบที่2นะครับ no นะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ